สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Suryaputra เรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวของความหมายคำว่าเดรัจฉานวิชานะฮะก็มักจะเป็นประเด็นสังคมอยู่เสมอนะฮะโดยปกติคำว่าเดรัจฉานวิชาเนี่ยก็อาจจะได้ยินในเรื่องร่างทรงขุนพันจอมขมังเวทหรือว่าเกม Home Sweet Home เป็นต้นนะฮะโดยคำว่าเดรัจฉานเนี่ยก็มาจากภาษาบาลีคำว่าติรัจฉานที่แปลว่าผู้ไปตามแนวขวางหรือว่าสัตว์เดรัจฉานรวมไปถึงเรื่องที่ขัดขวางมรรคผลนิพพานไม่ได้นำสัตว์ออกจากทุกข์ก็ได้ดังนั้นคำว่าเดรัจฉานวิชาก็คือวิชาที่ขัดขวางมรรคผลนิพพานไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการละกิเลสอันไปสู่การพ้นทุกข์ของพุทธศาสนานะฮะคือถ้าหากหมกมุ่นเนี่ยก็จะยังคงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารต่อไปครับซึ่งตามพระไตรปิฎกสำนวนแปลของมหาจุฬาก็ได้มีการกล่าวถึงเดรัจฉานวิชาทั้งในพรหมชาลสูตรและสามัญญผลสูตรว่าเป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายควรเว้นขาดเพราะถือว่าเป็นการเลี้ยงชีพผิดเหมือนเช่นสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ทำเพื่อแลกกับการขอข้าวชาวบ้านกินเท่านั้นโดยเดรัจฉานวิชาเหล่านั้นเนี่ยก็มีดังนี้ครับได้แก่ทำนายอวัยวะทำนายตำหนิทำนายโชคลางทำนายฝันทำนายลักษณะทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนพิธีซัดแกลบบูชาไฟพิธีซัดรำบูชาไฟพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟพิธีเติมเนยบูชาไฟพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟพิธีพ่นเครื่องเซ่นบูชาไฟพิธีผลิกรรมด้วยเลือดวิชาดูอวัยวะวิชาดูพื้นที่วิชาการปกครองวิชาทำเสน่ห์เวทมนต์ไล่ผีวิชาตั้งศาลพระภูมิวิชาหมองูวิชาว่าด้วยพิษวิชาว่าด้วยแมงป่องวิชาว่าด้วยหนูวิชาว่าด้วยเสียงนกวิชาว่าด้วยเสียงกาวิชาทายอายุวิชาป้องกันลูกศรวิชาว่าด้วยเสียงสัตว์ร้องทำนายลักษณะแก้วมณีลักษณะผ้าลักษณะไม้พลองลักษณะสัตราลักษณะดาบลักษณะศรลักษณะธนูลักษณะอาวุธลักษณะสตรีลักษณะบุรุษลักษณะเด็กชายลักษณะเด็กหญิงลักษณะทาสชายลักษณะทาสหญิงลักษณะช้างลักษณะม้าลักษณะกระบือลักษณะโคอุสภะลักษณะโคสามัญลักษณะแพะแกะไก่นกกระทาลักษณะตัวเงินตัวทองลักษณะตุ้มหูลักษณะเต่าลักษณะมฤคดูฤกษ์ยาตราทัพว่าพระราชาจักเสด็จหรือไม่พระราชาในอาณาจักรจะทรงยกทัพเข้าประชิดพระราชานอกอาณาจักรทรงล่าถอยหรือว่าทรงยกทัพเข้ามาประชิดรวมไปถึงดูฤกษ์ว่าพระราชาองค์นั้นองค์นี้เนี่ยจะแพ้หรือชนะการพยากรณ์ว่าจะมีจันทรคราสสุริยคราสนักกษัตริย์คราสดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จะโคจรถูกทางหรือว่าผิดทางดาวนักกษัตริย์โคจรถูกทางหรือว่าผิดทางจะมีอุกกาบาตดาวตกแผ่นดินไหวฟ้าร้องดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดาวนักกษัตริย์จะขึ้นตกมัวมองแจ่มกระจ่างก็เหมือนกับหมอดูในยุคปัจจุบันนะฮะที่ชอบบอกว่าจันทรคราสสุริยคราสหรือว่านักกษัตริย์คราสเนี่ยจะมีผลอย่างนี้นะดวงจันทร์ดวงอาทิตย์หรือว่าดาวนักกษัตริย์เนี่ยโคจรถูกก็จะมีผลอย่างนี้โคจรผิดเนี่ยก็จะมีผลอย่างนี้อุกกาบาตดาวตกแผ่นดินไหวฟ้าร้องเนี่ยก็จะมีผลอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวนักกษัตริย์ขึ้นตกมัวมองแจ่มกระจ่างเนี่ยก็จะมีผลแบบนี้นะพยากรณ์ว่าฝนจะดีฝนจะแล้งจะหาภิกษาหารได้ง่ายหรือว่ายากจะมีความสงบร่มเย็นหรือว่าจะมีภัยจะมีโรคหรือว่าไม่มีโรคการคำนวณด้วยการนับนิ้วคิดในใจ หรือว่าอนุมานด้วยสายตาเป็นต้น วิชาฉันทลักษณ์และโลกายตศาสตร์ ให้ฤกษ์อวาหามงคล ฤกษ์งานแต่งงานฤกษ์เรียงหมอนฤกษ์หย่าร้างฤกษ์รวบรวมทรัพย์ฤกษ์ใช้จ่ายทรัพย์ทำให้โชคดีทำให้เคราะห์ร้ายให้ยาพดุงครรภ์ไร่มนต์ทำให้ลิ้นแข็งคางแข็งทำให้มือสั่นคางสั่นหูอื้อเป็นหมอดูลูกแก้วใช้หญิงสาวเป็นคนทรงใช้หญิงประจำเทวาลัยเป็นคนทรงบวงสรวงดวงอาทิตย์และเท้ามหาพรหมไร่มนต์พ่นไฟทำพิธีเรียกขวัญทำพิธีบนบานพิธีแก้บนไร่มนต์ขับผีตั้งศาลพระภูมิทำกระเทยให้เป็นชายทำชายให้เป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนบวงสรวงพื้นที่พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์บูชาไฟปรุงยาสำรอกยาถ่ายยาแก้โรคลมตีขึ้นเบื้องบนยาแก้โรคลมตีลงเบื้องต่ำยาแก้ปวดศีรษะน้ำมันหยอดหูยานัดยาหยอดตายาป้ายตาเป็นหมอตาหมอผ่าตัดหมอรักษาเด็กการให้สมุนไพรและยาการใส่ยาแล้วล้างออกเมื่อโรคหายส่วนอริยบุคคลรวมถึงพระโคดมเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพด้วยเดรัจฉานวิชาเหล่านี้แล้วครับบางท่านเนี่ยก็อาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วพวกปรุงยารักษาโรคเนี่ยเป็นเดรัจฉานวิชาได้ยังไงนะฮะก็ต้องสังเกตนะครับว่าพระพุทธเจ้าเจาะจงว่าเป็นการทำเพื่อหาเลี้ยงชีพเท่านั้นนะฮะคือทำแล้วเนี่ยก็ต้องไม่เอากำไรด้วยและในบริบทนี้เนี่ยก็อารมณ์ยาผีบอกอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงไม่ได้ปรุงยาด้วยหลักของอายุรเวทที่ใช้สมุนไพรแบบหมอชีวกะโกมารภัจนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าหากไม่ได้ทำเลี้ยงชีพแต่เจตนาเพื่อรักษาโรคโดยไม่คิดหากำไรเนี่ยก็ไม่นับเป็นการทำเดรัจฉานวิชาครับและนอกจากเดรัจฉานวิชาแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของเดรัจฉานคาถาที่แปลว่าเรื่องเม้ามอยยุ่งเรื่องชาวบ้านชาวช่องทั้งหลายที่คุยไปเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับการดับทุกข์ครับได้แก่เรื่องราชาเรื่องโจรเรื่องมหามาตย์เรื่องกองทัพเรื่องภัยเรื่องการรบเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานพาหนะเรื่องหมู่บ้านเรื่องนิคมเรื่องนครเรื่องชนบทเรื่องสตรีเรื่องบุรุษเรื่องคนกล้าหาญเรื่องตรอกเรื่องท่าน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้วเรื่องเบ็ดเตล็ดเรื่องโรคเรื่องทะเลเรื่องความเจริญและความเสื่อมการเม้ามอยเรื่องชาวบ้านเนี่ยก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมานะฮะสาเหตุที่เรื่องพวกนี้เป็นเดรัจฉานคาถาเพราะว่ามีแต่ความฟุ้งซ่านและก็ไม่ใช่ทางดับทุกข์นั่นเองครับโดยบริบทนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าพูดกับพระภิกษุที่ปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นเท่านั้นเพราะว่าฆราวาสผู้ครองเรือนย่อมต้องมีการคุยเรื่องพวกนี้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับและอีกสาเหตุหนึ่งที่ทรงสั่งห้ามภิกษุทำเดรัจฉานวิชานั่นก็เพราะว่าวิชาสายต่ำเหล่านี้เนี่ยก็มี side effect ค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นทั้งอาถรรพ์และก็แรงครูโดยคนที่มีวิชาทางไสยศาสตร์แก่กล้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสน่ยาแฝดเสกหนังควายเสกตะปูเข้าท้องผู้อื่นหรือว่าใช้มนตราบังคับวิญญาณภูตผีไปเข้าสิงผู้อื่นซึ่งเดรัจฉานวิชาเหล่านี้เนี่ยก็จะมีข้อห้ามหรือว่าข้อปฏิบัติกำกับอยู่เสมอนะฮะถ้าหากละเมิดหรือว่าผิดครูแล้วก็ ก็จะก่อให้เกิดโทษหนักเลยบางรายเนี่ยก็โดนเดรัจฉานวิชาของตัวเองเนี่ยกัดกินจนเป็นปอบได้เลยครับโดยการเลี้ยงชีพโดยเดรัจฉานวิชานั้นพระศาสดาเนี่ยห้ามแต่เพียงภิกษุเท่านั้นไม่ได้ห้ามฆราวาสนะฮะพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าวิชาไสยศาสตร์เนี่ยไม่ได้มีจริงนะฮะเพียงแต่ไม่ให้พระสงฆ์เนี่ยไปข้องเกี่ยวจนเป็นอันไม่ปฏิบัติธรรมพอดีครับและเนื่องจากเดรัจฉานวิชาเนี่ยจัดเป็นมิจฉาชีวะเป็นการเลี้ยงชีพที่ผิดขวางทางมรรคผลนิพพานชัดเจนมากดังนั้นเนี่ยอริยบุคคลตั้งแต่โสดาบันรวมถึงพระสัมมาสัมพุทธะย่อมไม่ข้องเกี่ยวกับเดรัจฉานวิชาเหล่านี้แน่นอนครับเอาละครับสำหรับเรื่องราวของเดรัจฉานวิชาที่มานำเสนอเนี่ยก็มีเท่านี้นะฮะท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเห็นการแจ้งเตือนและกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ